สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสลับ ID ที่มากกว่า 2 ID นะครับผมก็คือมีFC หลายคนถามมานะครับผมว่า เกมเนี้ยเราอยากเล่นหลาย ID เล่นยังไงนะครับผมมันมีอีเมลกับบันไดใช่ไหมฮะของผมจะมาทดลองในการใช้อีเมลเชื่อมกับอีเมลไอเกมที่เชื่อมกับอีเมล 1 อัน แล้วก็บันไดอีก 2 อันนะฮะอันนี้ผมเชื่อมบันไดอยู่นะครับID นี้ผมเชื่อมบันไดนะ โอเคแล้วทีนี้ผมสลับ ID ไปเปลี่ยนเป็น ID ที่ต่อกับอีเมลนะฮะผมต้องถ่ายจากโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะเพราะว่า เพื่อพอดีผมเคยบันทึกหน้าจอแล้วตัวไอ้บันไดมันจอมืดนะฮะอันเนี้ย ID นี้ต่อกับอีเมลผมอยู่นะฮะ ผมก็สลับมาอีเมล แบบนี้มันก็สะดวกนะถ้ามีบันได1อันแล้วก็อีเมล1อันนะแล้วทีเนี้ย วิธีที่จะเชื่อมอีบันไดอีก1 ID ทำยังไงเดี๋ยวมาดูนะฮะโทรศัพท์หลายๆคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ของผมมันจะทำประมาณนี้นะ อันนี้อีเมลนี้อยู่กับไอ ID นี้อยู่กับอีเมลนะฮะโอเค ทีนี้เราจะมา เข้าอีก ID หนึ่งที่เป็น ID บันไดอีก1 ID นะครับ เราจะมาลองดูกันถ้าเราเข้าหน้าแรกเราก็กดไปที่ ID บันไดนะมันจะยังเป็นหน้าสีเทาของ ID ที่เราใช้อยู่ล่าสุด นะ โอเคหรือบางเครื่องมันจะขึ้นแบบนี้ เราก็สามารถใส่อีเมลของ ID บันไดอีกอันหนึ่งเลยนะถ้าโชคดีบางเครื่องมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลยนะครับเราก็ใส่อีเมลอีกอันหนึ่งเข้าไปได้เลย เราก็จะเปิด ID นั้นได้เลย นะเดี๋ยวในกรณีที่มันไม่ขึ้นถ้ามันหน้าสีเทาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีว่าต้องทำยังไงนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูนะฮะ โอเคนี่คือการเข้าปกตินะถ้าเครื่องนี้มันเข้าได้ก็คือเราก็เข้าได้ไปเลยนะครับ ก็เข้าไปเลยอย่างนี้ก็เปลี่ยนอีเมลก็คือสลับ ID บันไดได้หลายๆ ID นะครับ โอเคใส่รหัสทุกอย่างแล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บปกติเปิดมาก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม โอเคอันนี้คือเป็น ID ที่3ใช่ไหมครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เครื่องไหนที่มันไม่ขึ้นให้ใส่อีเมลบันได นะครับเดี๋ยวทำตามผมนะครับผมเดี๋ยวรอให้มันเข้า ID นี้ก่อน นะต้องขออภัยในวิดีโอที่มือสั่นด้วยนะครับผมหิวข้าวนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์นะครับถึงวิดีโอมันไม่ค่อยชัดก็ตามนะ โอเคอันนี้เป็นอีก ID หนึ่งที่เชื่อมต่อบันไดเป็น ID บันได ID ที่2นะครับ เราจะออกไปเพื่อเข้าอีก1 ID ที่เป็น ID บันไดนะครับผม นะผมขออนุญาต อาจจะไม่รู้จะตัดต่อหรือเปล่าเอาต่อนี้เลยกัน เนี่ยถ้าเราจะสับ ID บันไดแต่บังเอิญกดเข้าไปแล้วมันขึ้นแบบเนี้ยถ้าเรากดเข้าตรงนั้นมันจะเข้า ID เดิมใช่ไหมฮะโทรศัพท์ผมก็คือต้องพยายามเข้า เว็บไอเนี้ยเบราว์เซอร์นี้เข้าหา Google ให้ได้ นะถ้าเข้าหา Google ได้แล้วเราก็พิมพ์โอเคขออนุญาตพลิกจอแป๊บหนึ่ง เราก็ พิมพ์เข้าไปว่าบันได ID นะ โอเค แล้วก็เข้าเว็บบันไดนะครับผมอาจจะยุ่งยากหน่อยนะ แต่ก็เราจะสามารถใช้ ID บันไดได้หลาย ID นะครับผมหรือโทรศัพท์บางคนอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ ต้องลองดูอีกทีหนึ่งของผมมันเป็นแบบนี้นะเผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายคนนะแล้วก็กดล็อกอินไปธรรมดานะ เราก็จะใส่อีเมลอีกอีเมลหนึ่ง ที่เราต้องการเข้านะที่ไม่ใช่บันไดอันเดิมนะอีกอันนึงนะฮะ เราก็พิมพ์อีเมลเข้าไปนะ ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์นะ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ประมาณนี้ ID ที่ผมเอาไว้สุ่มผมก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันนะฮะ ก็ได้มาจากพี่นัทรัตพลผมก็จะมาเชื่อมบันไดไว้แล้วก็สลับไปนะ มันก็เข้าหน้านี้ล็อกอินนะแต่เรามาเราจะเข้าไม่ได้เราก็กดปิดแล้วก็เข้าเกมมันจะขึ้น error แบบนี้นะแล้วให้เรากดไปที่บันไดอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้ว มันก็จะเด้งให้ใส่เป็นหน้าอีเมลแบบนี้ เราก็ใส่อีเมลอีกอันหนึ่งอันเมื่อกี้เนี่ยซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าสีเทาให้เราเข้าอีกหนึ่ง ID นะอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมนะ ถ้าแบบเราเข้าไปบ่อยเดี๋ยวเราก็ชินหรือเราแบบ ไม่ค่อยได้เข้าแต่อยากเล่นก็สามารถเก็บไว้แบบนี้ได้นะแต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์คนอื่นมันจะเป็นแบบผมไหมนะอันนี้คือเป็น Android ที่สามารถเนี่ย กดหนึ่งทีปุ๊บมันก็จะเข้าอีก ID หนึ่งที่ไม่ใช่ ID แบบเมื่อกี้นี้ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะ โอเคคลิปนี้แบบเรียวๆเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเอาลง YouTube ไว้นะฮะเป็นบันทึกเผื่อใคร ไม่เข้าใจหรือใครแบบอยากรู้ ว่าสลับกันยังไงนะเราก็จะเข้า ID ก็จะเข้า ID นี้ได้นะ มันก็จะเข้า ID อีก ID หนึ่งนะครับผมพอดีเมื่อกี้เนี้ยวิดีโอมันตัดนะอันนี้ก็ทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะเข้า ID นี้นะก็จะเรียบร้อยนะผมสำหรับใครที่แบบอยากลองก็ลองดูได้นะถ้าเราไม่ไปกดตัดการเชื่อมต่อทั้งอีเมลทั้งบันไดนะมันจะยังอยู่มันจะไม่หายไปไหนนะครับผมใช้แบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่มันเริ่มนะฮะก็ยังไม่โดนแบนโดนตัดนะถ้าใครหลายคนกลัวแบบว่าใช้หลาย ID ในเครื่องเดียวมันจะโดนแบนนะไม่เป็นไรนะครับผมนะลองดูนะผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ